สวัสดีครับ วันนี้มาบ้านลูกค้าครับ
วันนี้ไม่สู้เลยนะวะ
ลูกค้าบอกว่า ทีวีที่บ้านของลูกค้าดูช่อง สาม กับช่อง ยี่สิบแปด ไม่ติดครับ ดูไม่ได้ ก็เลยมาถึงที่บ้านของลูกค้า และก็ตอนนี้ก็กำลังเทส ดูครับว่าสัญญาณได้ความแรงที่เท่าไหร่คุณภาพได้เท่าไหร่ครับ ก็ ได้ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เอาเชียร์ติ๊กต็อกเออ
กับคุณภาพของสัญญาณครับ
โยนาโยนาวีลำพอด
ก็ ต้อง ดูหน้าจานครับ ต้องดูหน้าจานสาเหตุมาจาก
ทำวิดีโอ
จาน ด้านบนนะครับ มีปัญหาขัดข้อง นะครับ ต้องติดตั้งบันได เพื่อที่จะ ดูสังเกตดูจะเห็นน็อตขาดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ยึดจับ นะครับ ในภาพ ก็นั่นคือสาเหตุ ประการหนึ่งครับ ที่ทำให้ ความคลาดเคลื่อนของ ของการรับสัญญาณ ได้ไม่ดี ก็ทำการ ยึดน็อต ที่ขาด แล้วก็ทำการปรับ คอจาน ให้ได้ องศา ที่ต้องการ แล้วก็ยังไม่ได้คุณภาพที่ต้องการก็ทำการ ปรับหมุนหัวเล็กน้อยครับ เพื่อจะดูสัญญาณว่ามัน ได้ตามที่เราต้องการแล้วหรือยังคือ อันมาให้มันมากกว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ คุณภาพได้อยู่ที่ สามสิบ สามสิบ กว่า สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณนี้ครับ ก็ ยัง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 ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ อยากได้คุณภาพมากกว่านี้ ก็ลองเอ่อแกะหัว แกะหัว มาเทสดู
มาสองคนนี้แหละ
เผื่อมันมี
เออ
ขี้เกลือ อยู่ในเขี้ยวที่อยู่ในหัวสัญญาณนะครับ
อย่าไปจับมาเลย
ในหัวจาน อืมมันอาจจะมีขี้เกลือก็ได้ที่ทำให้สัญญาณไม่แรง ก็เช็คดูแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ มาเทสดูอีกทีว่าได้ความแรงที่เท่าไหร่ ก็อยู่ที่ประมาณ
สามสอง
สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ครับ ประมาณ สามสิบสี่ แล้วก็ น่าจะอยู่ได้แค่นี้นะครับ น่าจะอยู่ได้ประมาณ
นั่นนะ
เอ่อทำได้แค่นี้ ก็ลองมาต่อเข้ากับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมดู ว่า มันชัดได้แล้วหรือยัง มันดูได้ ช่องที่ลูกค้าต้องการได้หรือยังครับ ส่วนมากก็คือจะขาดช่อง สาม กับ ยี่สิบแปด นะครับ ก็
อ๋อได้คุณภาพนี่ได้ห้าสิบห้า
เปิดช่องสามดูก็เทสสัญญาณได้ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
อืมชัด
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็เป็นอันว่าโอเค เป็นที่น่าพอใจครับ เป็นที่น่าพอใจ สัญญาณไม่สะดุด ภาพไม่สะดุดครับ ขออภัยภาพไม่สะดุด
โอเคครับ
มันไม่กระตุกแล้วนะ ภาพไม่กระตุก แล้วก็เรา ลองเลื่อนช่องไปช่องอื่นดูบ้าง
ช่องอะไรวะช่องช่องยี่สิบแปด
นะครับ ช่อง ยี่สิบแปด ตามที่ลูกค้าแจ้งว่ามันดูไม่ได้ ก็ช่อง ยี่สิบแปด ก็ดูได้เนาะ อ่า ช่อง ยี่สิบแปด ก็น่าจะดูได้แล้ว ครับ ก็เป็นอันว่างาน ผ่านไปด้วยดีครับด้วยการปรับแต่ง
สิบเจ็ด อืม
หน้าจานดาวเทียมครับ หน้าจาน หน้าจานข้างบน
โอเค
ขอบคุณลูกค้าด้วยครับ ขอบคุณผู้ชมด้วยครับที่ติดตามและก็กดถูกใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สุขภาพดีทุกคนครับ
มันเลื่อน